สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวม จากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่า ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ของผู้ที่เกิดราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษธาตุไฟ พระอังคารเลข 3 เป็นดาวเจ้าเรือน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมของทุกปีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยนะจ๊ะ เรื่องแรกค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการงานเป็นอย่างไรบ้าง ขึ้นมาค่ะ The Lover นะคะ ช่วงนี้คนที่ทำงานทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะมีคู่ค้าคู่ร่วมลงทุนค่ะนะคะ เป็นงานที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณได้แสดงความรู้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง งานอีเวนต์นะคะ หรือว่าเป็นงานที่ขายของออนไลน์นะคะ จะได้รับการเหมือนกับการยอมรับแล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือคนที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะคะวันยอดไลค์ยอดวิวของคุณขึ้นแบบรัวๆเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนคนที่กำลังหางานค่ะ คุณจะได้งานที่คุณเหมือนกับว่า ใฝ่ฝันไว้หรือว่างานที่คุณจากความรู้ความสามารถของตัวคุณเองอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือคุณจะได้งานเร็วๆนี้นะคะ ได้งานที่คุณรักนะคะ ได้งานที่คุณถนัดด้วยนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเดือนนี้ขึ้นมาค่ะ ช่วงนี้นะคะ มีกินมีใช้มีเก็บค่ะ บ้างนะคะ ในเดือนนี้นะ ก็ยังไงแล้วนะคะ จัดสรรเงินดีๆนะ จะได้มีกินมีใช้มีเก็บ ไม่เดือนชนเดือนนะคะ ก็คือตลอดเลยนะคะ จนถึงปีใหม่เลยทีเดียวค่ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ การงานการเงินสุขภาพช่วงนี้นะคะ ขึ้นมาค่ะ The World ช่วงนี้นะคะให้ดูแลเรื่องระบบไหลเวียนของเลือดนะคะ ระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินหายใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือดูแลเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ออกกำลังกายบ้างนะจ๊ะ อะไรดีๆจะได้เข้ามาได้ง่ายเนาะจ้ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ มาดูว่าความรักของชาวราศีเมษประจำเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ขึ้นมาค่ะ The Hermit ค่ะ ช่วงนี้เหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ย พอการงานของคุณเนี่ยค่ะ มีอะไรจะต้องพินิจพิเคราะห์ เพราะฉะนั้นก็คือช่วงนี้อาจจะเหมือนกับว่าห่างๆกับคู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจริงๆแล้วต้องหาเหมือนกับเวลาที่ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ แต่ตัวคุณเองเหมือนอาจจะเหมือนกับอยากจะอยู่คนเดียวใช้ความคิดของตัวคุณเองอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ ความรักไม่โดดเด่นนะ ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินนะจ๊ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ดวงชะตาโดยรวมนะคะ เดือนนี้นะคะ ของชาวราศีเมษมีอะไรโดดเด่นบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ แล้วก็เรื่องการงานนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักอย่างที่บอกนะ บางสิ่งบางอย่างอะค่ะนะคะ ให้คุณลองพิเคราะห์พิจารณานะคะ อย่างที่บอกว่าอาจจะห่างๆกับคู่บ้างนะจ๊ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะค่ะ ส่วนเรื่องการงานค่ะ ท่านบอกว่าให้เหมือนกับว่าในตัวคุณเองค่ะ มีความรู้ความสามารถอะไรที่โดดเด่นนะคะ เพราะดึงศักยภาพของตัวคุณเองออกมาให้ได้มากที่สุดค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือคุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการงานด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยค่ะ แต่เรื่องความรักช่วงนี้ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะจ๊ะ อาจจะห่างๆคู่นะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ส่วนคนโสดอย่างที่บอกอะค่ะ เราโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเนาะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ไพ่หรือเทวดาประจำตัวคุณเองอยากจะสื่อสารอะไร กับคุณเป็นพิเศษในเดือนนี้นะจ๊ะ ขึ้นมาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องคู่อย่างที่บอกอะค่ะ บางทีบางครั้งเนี่ย ตัวคุณเองคุณอยากจะได้รับการเอาใจใส่จากคู่อะค่ะ หรือว่าเอ๊ะทำไมคู่คุณเองเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เว้นระยะห่างกันบ้าง ลองพินิจพิเคราะห์ดูนะคะ สิ่งที่อย่างที่บอกว่าพอเราห่างเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ทำให้เราได้คิดทบทวนนะคะว่า ชีวิตคู่ของเรานะคะ จะเป็นยังไงอะไรยังไงต่อไปนะคะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินนะช่วงนี้นะคะ อยากให้โฟกัสเรื่องนั้นนะจ้ะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้กับชาวราศีเมษขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟัง การทำนาย เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ